หลวงตามาแล้ว
วันนี้แบบว่า
วันนี้มาควายไหมโอ้
อืม
ลูกควาย
ลูกวัว
โอ้
ว่าเช็ด
เวนตุตะก็บอกมา
โอ้
อ
ตุ๊ก๋แต
อ
เลยมาแทน
ไหน จ้ะ
ครับ
ตุ๊กแตของแม่ทำ ตุ๊กแตของ
อ๋อเพิ่นมีเวรของ
มีเวรกันครับผมไหม
เพิ่นสลับ
ครับ
เดี๋ยวเด้
ได้มาแทน
อืม
เขียนโอ้อันน้อย
อู้โทษ เดี๋ยวลด
เก๊เก๊เนาะ
ใส่นี่ก็ได้
โอ้
อ่ะ น้องถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยว ใส่ปัจจัยก็ได้นะ
กล้วยอะไรอย่าง
ตุ๊กแต
เออ
ตุ๊กแตไปไหน
กล้วย กล้วยอะไรอย่างครับ
อ๋อกล้วยเป็นกล้วยป่ากล้วยที่สวนเอาใส่นู่นได้ไหมครับ
ใช่ไหม
แล้วเอาจะได้เป็น
เดี๋ยวเรารับของนะ เราขอน้ำแม่เนอะช้าไป10 นาทีวันนี้ อิจิตังวาจิตังตุมังหิปะเมวะสมิจันตุสพเพปุเรนตุสังฆปานจันโตปนารโตยะธามณิโชติระโตยะธาน
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตารายโย
เทววัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวาภิวาทนาสิริสานิจัง
ภวาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
อายุวันโนสุขังพลัง
พ ลัง
อ่า
ลูกแหว
อ๋อขอบคุณครับ
แล้วนี่ตุ๊แต เปลี่ยนกัน
โต้ครับ
แต่แม่พ่อไปที่ไหนแก
วันนี้แม่พอดีโต้ไป